สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคลิปที่อัดขึ้นเพื่อน้องคนหนึ่งที่ เป็นเขาเรียกว่า สายการเงินเหมือนกัน เป็นเขาเรียกว่าเดินบนเส้นทางการออมเงินเหมือนกัน แล้วก็เป็น ศิษย์ของ Money Coach เหมือนกันนะคะ ซึ่งน้องมีคำถามส่งมาให้แพนว่า อยากให้แพนช่วยแชร์แนวคิดที่ทำให้ลูกเนี่ยเป็นคนที่ อยากจะออมเงิน อยากจะเก็บเงิน แพนมีวิธียังไง แพนสอนยังไง และแพนทำ โปรโมชั่นอะไรให้กับลูกบ้าง วันนี้ก็เลยอยากจะเอาสิ่งที่ ตัวเองทำแล้วรู้สึกว่าได้ผล นะคะ น้องพิน 15 น้องแพนน้องแคน 17 เนี่ย เด็กทั้งสองคนเนี้ย เป็นเด็กที่ชอบการออมเงินมากๆ ชอบการออมแล้วก็เอาเงินมาแลกโปรโมชั่นแม่มากๆ คือแพนเนี่ยจะทำกิจกรรมให้ลูกเนี่ยทำเรื่องของการออมเป็นเรื่องของความสนุกสนาน มานานหลายปีแล้ว คือต้องขอบคุณพี่เอ๋เกศสุดาที่เป็นคนเริ่มต้นไอเดียนี้ว่า คุณแม่พี่เอ๋เนี่ยให้พี่เอ๋เก็บ 8 บาทมาแลกเหรียญ10 เก็บ 80 มาแลกแบงค์ร้อย เก็บ 800 มาแลกแบงค์พัน แพนเลยได้ไอเดียนี้มาแล้วก็เลยเอามาต่อยอดกับลูกของตัวเอง ก็เริ่มบอกโปรโมชั่นนี้กับเด็กๆมานาน และลูกก็เริ่มออม แล้วที่สำคัญคือ นอกจากแพนจะออกโปรโมชั่นตัวนี้แล้วอะค่ะ 2 เวลาที่ลูกแพนอยากได้อะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นของเล่น ของใช้ที่ไม่ใช่ของใช้ส่วนรวมเป็นของส่วนตัวที่อยากได้เอง แพนจะให้เขาเก็บเงินมา 50% แล้วแพนจะสมทบให้เขาอีก 50% อย่างเช่นเขามีโทรศัพท์เครื่องใหม่ เขามีโทรศัพท์เดิมอยู่แล้ว อยากได้เครื่องใหม่ ราคาเท่าไหร่ คุณต้องเก็บไว้ให้ได้ 50% แล้วอีก 50% แม่จะเก็บให้ ซึ่งมีครั้งหนึ่งที่น้องแคนก็ไปรับจ้างพ่อทำงานจนมือนี่ถลอกมาเลยนะคะ ไปรับจ้างพ่อขนของเก็บของงานก่อสร้าง แต่เขาก็ได้เงินมา 50% จริงๆ เพื่อมาซื้อมือถือที่เขาอยากได้ ตอนนี้ก็ยังใช้เครื่องนี้อยู่ 2-3 ปีแล้วนะคะ แคนใช้ของคุ้มค่ะ และเขาก็จะมีอย่างหนึ่งในชีวิตของเขาคือ เขาจะ ซื้ออะไรก็ตามเนี่ย เขาจะต้องมีเงินในบัญชีเนี่ย2เท่า เช่นเขาบอกว่าเขาอยากได้ของ 2,000 เนี่ยเงินเขาต้องมีอยู่ 4,000 เพื่อให้เขารู้สึกอุ่นใจว่าเมื่อเอาเงินมาแล้วมาซื้อของแล้วเนี่ย เงินยังต้องเหลืออยู่ในบัญชีของเขาตลอดเวลา ส่วนน้องพินเนี่ยไม่ต้องพูดถึง ออมขั้นเทพมากๆ เกินความคิดของตัวเองไปเยอะ แล้วก็เป็นเด็กที่มีการออมได้เป็นหลักแสนจากการออมโปรโมชั่นแม่เนี่ยค่ะ แม่ปลื้มปิ่มมากๆเลยนะคะสำหรับลูกทั้งสองคน อ่ะ มาดูหลักการ แพนขออนุญาตแกะหลักการที่แพนใช้มาแชร์ แพนไม่ใช่เป็นคนที่คิดหลักการนี้เอง แพนเรียนรู้จากเพจ Money Coach จากเพจเลี้ยงลูกเชิงบวก จากหนังสือพ่อรวยสอนลูก จากหนังสือRichest Man in the Babylon ของ Money Coach ที่แนะนำมานะคะ จากหนังสือคัมภีร์5เหรียญ 1 ตั้งแต่เด็กแพนจะชอบอ่านนิทานเหล่านี้ นิทานการเงินเนี่ยให้ลูกฟังก่อนนอน แต่ตอนนี้เขาก็แยกห้องแล้วโตแล้วใช่ไหมคะ นิทานก็น้อยลงไปแล้ว แต่ช่วงนั้นแพนรู้สึกว่านิทานเนี่ยทำให้เด็กเกิดความรู้สึกว่า โอ้คนที่ออมเงินเนี่ยดีจังเลยเนาะ เพราะตัวละครในนิทานเนี่ยจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการออมมีชีวิตที่ดี 2ก็คืออันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ต้นแบบ ลูกไม่สามารถเป็นได้ในสิ่งที่เราสอนอย่างเดียว คำพูดไม่สามารถเปลี่ยนเด็กค่ะ เด็กจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเขาเห็นสิ่งนั้นอยู่บ่อยๆ ถ้าเราอยากให้ลูกออม แต่เราเองยังใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่าย ไม่เก็บ ไม่ทำให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างว่าแม่ก็ทำนะ เขาไม่มีทางที่จะทำค่ะ มีเหตุการณ์หนึ่งอันนี้แพนก็ขำตัวเอง แพนจะบอกลูกเสมอว่าการซื้อของมือสองเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะ ดี เพราะว่าของบางอย่างไม่จำเป็นต้องซื้อมือหนึ่ง เช่นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า เราขี้เบื่อ เราก็ซื้อมือสอง อย่างทุกวันนี้แพนก็ใช้มือสองจากน้องสาวทั้งนั้นเลย มีครั้งหนึ่งแพนก็เข้าไปในห้าง แล้วก็ไปเดินดูเสื้อผ้าซึ่งเป็นแบบช็อปใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแต่เสื้อผ้ามือหนึ่ง น้องแคนนะคะ ก็เดินไปดึงแขนแล้วพูดว่า แม่ นี่มันของมือหนึ่ง แม่ไม่ซื้อหรอก แล้วพูดกับเจ้าของร้านว่า ไม่ต้องมาดูแลแม่นะครับ เพราะว่ายังไงแม่ก็ไม่ซื้อของมือหนึ่งหรอก แม่ใช้แต่ของมือสอง คือในอารมณ์นั้นถามว่าขำลูกไหมขำ แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้คือ ลูกซึมซับสิ่งที่เราบอกเขาไป ทำให้เขากลายเป็นเด็กที่ไม่ใช้จ่ายเงินเกินตัว จะใช้อะไรก็คือคิดก่อน เพราะฉะนั้นข้อ2ที่บอกว่าเราคือต้นแบบเนี่ยสำคัญมากๆ และทุกครั้งที่แพนออม ไม่ว่าจะเป็นไปออมที่ออมสิน ไปออมที่บลจ.เนี่ย แพนจะพาเขาไปด้วย อย่างเช่นไปออมสินไปให้เขาเห็นเลยว่าเงินเรามันมีช่องทางการออมยังไง เทเหรียญให้เขาเห็นเลยว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยเขานับเหรียญเรายังไง เราพูดคุยเรื่องดอกเบี้ย เรื่องเงินปันผล เรื่องผลตอบแทนการลงทุน พูดทุกอย่างให้เขารู้สึกได้ว่า เขาเป็นได้ในสิ่งที่แม่พูดทั้งหมดเลย เพราะว่าแม่ทำได้เลย เขาก็ต้องทำได้เหมือนกัน มีหลายครั้งที่ลูกมักจะพูดศัพท์ที่แม่ก็ เอ้ย นี่มันเป็นศัพท์ทางการเงินนี่นา แต่เขาบอกว่าได้ยินแม่พูดกับเจ้าหน้าที่ เนี่ยคือสิ่งที่ค่อยๆซึมซับให้ลูกของเราไปเรื่อยๆนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆคือแพนพยายามสร้างสิ่งแวดล้อมในบ้านเนี่ยให้เป็นเรื่องของการออมการลงทุนอยู่เสมอ เช่น ทุกเช้า ถ้าวันหยุดแพนจะเปิดพอดแคสต์ของ Money Coach เรื่องการเงิน เรื่องการลงทุน ให้เขาได้ยินอยู่บ่อยๆ คือเขาก็ทำภารกิจของเขาไป บางคนก็เล่นเกม บางคนก็เปิดเพลง บางคนก็แต่งตัว แต่แพนเชื่อว่าสิ่งที่เขาได้ยินเข้าไปอะค่ะ มันคือการอินพุตเข้าไป เพียงแต่ว่ามันอยู่ในส่วนในร่างกายในสมอง แต่เขาจะอินพุตออกเอาท์พุตออกมาก็ต่อเมื่อเราเริ่มสังเกตพฤติกรรมบางอย่าง เช่น เวลาเราคุยกัน มีแพน มีลุงป้าน้าอาใช่ไหมคะ ที่เขามาเยี่ยมบ้านอย่างเงี้ยค่ะ พอแพนลุกไปทำธุระอย่างอื่นเนี่ย แคนเขาจะพูดเรื่องการเงินกับคุณลุงที่มาเยี่ยมจนคุณลุงว้าวมากเลยนะคะ คุณลุงว่า โอ้ทำไมดูแคนมีความรู้เรื่องเงินขนาดนี้ ดูมีความรู้เรื่องเงินเฟ้อ เรื่องการออม เรื่องการลงทุน คือไม่ได้พูดกับแม่ แต่ก็ไปพูดกับคนอื่นทำให้แม่รู้ว่าสิ่งที่เราเปิดให้เขาฟังทุกวันทุกวันเนี่ย มันไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะ มันอยู่ในตัวของเขาเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แพนใช้เป็นประจำในชีวิตของแพนเนี่ยมี3ข้อหลักๆ ก็คือ1แพนอาจจะใช้เรื่องเล่าสตอรี่เวลาเราคุยกันเราจะยกตัวอย่างคนนู้นคนนี้คนนั้นให้เขาฟัง แต่ไม่ใช่เรียกเขามานั่งแล้วก็สอนนะคะ เด็กไม่ต้องการแบบนั้น เราจะสอนเขาในช่วงเวลาที่เขารู้สึกผ่อนคลาย เช่น เราขับรถไปเที่ยว เราขับรถไปกินข้าว เราก็พูดให้เขาฟังในรถ 2คือแพนต้องเป็นต้นแบบ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เหมือนแพนยิงนก1นัดเนาะได้นก2ตัว1ตัวแพนเองก็ไม่หลุดจากวงจรของการออมและการลงทุน2ส่งต่อนิสัยแบบนี้ให้ลูก ส่วนข้อ3ก็คือแพนพยายามสร้างสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาในบ้านเนี่ยให้เป็นสิ่งแวดล้อมแห่งการออม ลูกเราอ่ะจะออมก็ต่อเมื่อเขาเห็นแม่ออม จริงๆข้อนี้แพนเชื่อสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าหลายครั้งที่แพนมักจะเห็นว่าสิ่งที่เราทำเดี๋ยวสักพักลูกจะทำตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูด เรื่องนิสัยบางอย่าง หรือแม้แต่เรื่องอารมณ์อะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าคิดว่าเด็ก อุ๊ยเราสั่งสอนเขาได้ไม่จริงนะคะ สั่งสอนคือสั่งสอน แต่ตัวอย่างหรือต้นแบบอะสำคัญที่สุด เราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ จากคำพูดค่ะ แต่เราเปลี่ยนเขาได้จากสิ่งที่เขาเห็นบ่อยๆ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากให้ลูกออม เราต้องเริ่มก่อน เราต้องพูดเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องปกติ เหมือนเป็นเรื่องที่เราต้องคุยกันทุกวัน แล้วก็อย่าลืมสร้างสภาพแวดล้อมให้เขารู้สึกว่าการออมเนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันของเขา แล้วแพนเชื่อว่าถ้าเราปลูกฝังเรื่องนี้ให้ลูกนะ คุณบริหารเงินได้ดีอะเรื่องอื่นๆในชีวิตของคุณอะเรื่องงาน เรื่องเรียน เรื่องสุขภาพ ถ้าคุณมีวินัยเรื่องเงินอะ เรื่องอื่นๆคุณก็ใช้หลักการเดียวกัน เรื่องเงินแพนใช้หลักการเล็กน้อยแต่สม่ำเสมอ ทุกเดือนแพนจะออม ต้องออมทุกเดือน จะมากจะน้อยไม่รู้แต่ต้องออม ต้องลงทุน นี่คือเรียกว่าเล็กน้อย แต่ความสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญมาก อย่าคิดว่ามีน้อยก็เลยไม่ออม ไม่เกี่ยวค่ะ มีน้อยไม่ออม มีเยอะคุณก็ไม่ออม เพราะว่าเราไม่ได้มีนิสัยตัวนี้ติดตัวมาตั้งแต่แรก ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ มีอะไรก็ถามมา เดี๋ยวจะมาตอบให้ค่ะ บ๊ายบาย